หลังจากทาสีแล้วครับก็เอาไปตากให้แห้งนะครับ ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับ ให้สีของเราแห้ง หลังจากนั้นเราก็จะมาร้อยเชือกนะครับ โดยวิธีการร้อยอย่างนี้ เราจะร้อยออกไป โดยเราไปผูกปมด้านหนึ่งไว้ แล้วก็นับช่องออกมา 8 ช่องนะครับ เว้นไว้ แล้วก็ร้อยลงไปนะครับ นี่นะครับ ร้อยลงไป ด้านบนลงมาด้านล่างครับ แล้วก็ดึงเชือกขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ร้อย ลงไปตามภาพนะครับที่เห็นนะครับ ร้อยขึ้นร้อยลงแบบนี้นะครับ จนครบ 8 ช่องนะครับ หลังจากครบ 8 ช่อง 8 ช่องแล้วนะครับ เราก็จะดึงเชือกด้าน 8 ช่องให้ตึงนะครับ แล้วก็ร้อยช่องที่ 9 ถอมานะครับ แล้วก็ถักย้อนกลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ตามรูปนะครับ ตามวิดีโอนะครับ ก็ย้อนกลับมาอย่างนี้นะครับ ถักสลับ บนล่างนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ถักขึ้นมาอีกด้านบนนะครับ อีกเส้นหนึ่งรูอีกด้านหนึ่ง แล้วก็จากนั้นก็จะเป็นการถักนะครับ สลับกันสลับฟันปลานะครับ อันหนึ่งขึ้นอันหนึ่งลง อันหนึ่งขึ้นอันหนึ่งลงนะครับ สลับกันไปมานะครับ เราจะทำแบบนี้ไปจนครบทุกรูนะครับ ก็สลับกันไปมานะครับ ขึ้นลง บนล่างบนล่างครับ หลังจากครบทุกรูเลยครับ เราก็จะมาผูกเป็นปมด้านล่างนะครับ เพื่อป้องกันการหลุด จากนั้นก็มาแกะตัวกระดาษที่เรา ติดไว้ป้องกันสี หล่นใส่นะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ เก้าอี้สำหรับนั่งเล่นนะครับ ก็เป็นการรีไซเคิล วัสดุเหลือใช้นะครับยางรถที่เราจะทิ้งนะครับ ก็มาใช้ แข็งแรงทนทานนะครับ ตัวนี้ก็สามารถยืนได้นั่งได้นะครับ วางของได้ครับผมฝากไว้เป็นไอเดียครับ